มาครับ มื้อนี้พาเบิ่งอันตาลาวอยู่สวนครับ ลาวอัน มื้อนี้ลาวปั้นโคกขึ้นใหม่ครับ เสริมโคก เสริมโคก เสริมโคกนี่ครับ นี่ครับ
คือสินั่นนี่บาดนี้ใหญ่จนแปะเป็นหมากไปจั่งสิได้เฮ็ด
เออ
จั่งสิได้
ขยายออกมาเลย ตะกี้
ใส่ฝุ่น
ออกมาเม็ดหนึ่งครับ บัดนี้ขยาย ลาวขยายออกมาอีกเม็ดหนึ่งเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้โคกนี่ครับนี่ ขยายโคกมาเห็นบ่ นี่โคกมา ต้นนี้รอดจากน้ำท่วมครับ ลาวบำรุงอย่างดีเลยนี่ เดี๋ยวบ่หลายต้นดูแล
หญ้าแห้งใส่อ้อมบัดนี้ ขยายออกไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวแต่หญ้าแห้งมาปกกับ เอาขี้งัวใส่ หญ้าแห้งมาใส่ จบครับ เดี๋ยวแค่ส่ำนั้นครับ รอบนี้ นี่ครับ มูซันคิงครับ 2 ปี นี่ ต้นรอดน้ำท่วม เหลือประมาณหกเจ็ดต้นเนาะ ปลูก 40 ต้น เหลืออยู่เจ็ดต้นครับ น้ำท่วม ดีนะรอด นี่ครับ มันเป็นดินเหนียวครับ ผสมลูกรัง นี่ ตัดแต่งกิ่งไปแล้วครับ นี่ครับ กับอีกต้นหนึ่งเด้อ ต้นนี้ก็เสริมเหมือนกัน ต้นนี้เสริม เหลือสองต้นนี่นะครับ ฟังนี่ ต้นนี้ก็ถือว่าใหญ่เด้นี่ โอ้ ต้นนี้หมอนทองครับ อันนั้นมูซันคิง แต่ต้นนี้หมอนทอง ต้นนี้เป็นลูกรังดินเหนียวดำต้นนี้ ดินแต่ละหม่องคือบ่คือกันเนาะ พอลิงเนาะ นี่ครับ ต้นนั้นใหญ่แล้วครับ 2 ปี พอตัดแต่งกิ่งมารอบก่อนแล้วครับ ใบใหญ่อยู่เด้นี่ ใบสะอาดดีเด้นี่ เบิ่งใบมัน
แต่งเอาไว้แบบนี้ล่ะ
เออ เนาะ คุณเนาะ ถือว่าโอเคครับ นี่ครับ การเสริมราก นี่ เสริมรากว่านะ เสริมเหมือน เสริมโคน
โคน
นี่ โคนให้กว้างขึ้นครับ เพราะว่าระบบรากเขาจะค่อยออกมากินอาหารเรื่อยๆครับ
ที่แรกมันก็มีอยู่ใน
ตัวนี้โอเคอยู่นี่ ตัวนี้นี่
ที่แรกมีหน่อยๆแล้วหั่น ใส่หยังเต็ม
แม่นๆ
ขยายออกมา มันแทงออกมาอีกนะ
แม่นครับ
แทงออกมาเต็มเลย ขยายไปเรื่อยๆ พุ้นละ เป็นปี ปี 2 ปีมันจั่งจะได้ขยายอีก
โอ้ย
ไปก่อน
เป็นได้กินหมากไปกินผลบ่ล่ะตะลิง
ก็มันเพราะมันปาดตัวมันสีคือ
มันใหญ่อยู่เด้อตะลิงเนาะ
ใหญ่ ข้อยเห็นอยู่ในโทรทัศน์นะ
เออ
หมากเป็นก้อนยังมีอยู่รอข้างนี่นะ
เขาตั๋ว เขาตั๋ว
เขาตั๋ว บ่มีดอก ต้นตั๋วมา โอ้ย
คันทางเจ้ามันเป็นหมากเขาตั๋ว
บ่แม่นเขาเอาไปมัดไว้
เออ
เขาเอาไปมัดไว้บ่ ขึ้นมาอยู่ มาตั๋วมาขายต้นละ 190 ครับ เพิ่นว่า
โอ้ งามเด้นี่ นี่ครับ แล้วพี่น้อง เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศมาฝากครับผม สำบายดีพี่น้องทุกๆคน ร่ำรวยทุกคนครับผม สวัสดีครับ